สวัสดีค่ะ หมอซีนะคะ ชื่อจริงชื่อทันตแพทย์หญิงศศิตาศักดิ์ชูวงศ์นะคะ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางสาขาทันตกรรมจัดฟันของคลินิก Dentalspace นะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งคลินิกด้วยค่ะ เปิดบริการมาได้ทั้งหมด 7 ปีแล้วค่ะ คือตั้งแต่เรียนจบทันตแพทย์มานะคะ ได้เจอคนไข้ คนไข้ก็ไม่น้อยนะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการสบฟัน การไม่มั่นใจในการยิ้ม ตัวเองก็เลยสนใจในการที่จะศึกษาต่อทางด้านทันตกรรมจัดฟัน ก็ได้โอกาสเข้ามาเรียนที่คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในสาขาทันตกรรมจัดฟัน แล้วก็จบการศึกษามา ได้ทำตามความฝันในการที่จะมารักษาคนไข้ในแง่ของทันตกรรมจัดฟันค่ะ มีให้บริการทางทันตกรรมทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดฟัน ทันตกรรมประดิษฐ์ งานศัลยศาสตร์ช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นทันตกรรมสำหรับเด็ก รักษาคลองรากฟันโรคเหงือก แล้วก็งานทั่วไปทุกระดับความยากง่ายเรามีให้บริการหมด เพราะว่าเรามีทีมทันตแพทย์เฉพาะทางที่พร้อมให้บริการ เอาจริงๆ เวลาคนไข้ได้ยินว่า Dentalspace หรือว่าคลินิกทันตกรรมโดยทันตแพทย์เฉพาะทาง คนไข้มักจะเข้าใจว่าโอ๊ยต้องแพงแน่เลย คลินิกของเราอะราคาไม่แพงเลย เพราะว่าคนไข้แต่ละท่านจะมีปัญหาไม่เหมือนกัน เรามีงานบริการเฉพาะทางทุกด้าน เพราะฉะนั้นอยากให้มั่นใจว่าถ้ามาที่นี่จะสามารถวางแผนการรักษาให้คนไข้ได้ รวมถึงประเมินค่าใช้จ่ายคร่าวๆก่อนว่าขนาดเนี้ยถ้าเราต้องรักษาฟันกี่รายการ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คนไข้จะทราบก่อนแล้วค่อยสามารถไปตัดสินใจได้ ไม่แพงแล้วก็คุ้มค่ากับที่ท่านจ่ายแน่นอน คลินิกทันตกรรม Dentalspace เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว เรามีงานทันตกรรมตั้งแต่สำหรับเด็กไปจนถึงผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัยได้หมด ไม่ว่าจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ เราสามารถช่วยแก้ไขแล้วก็ดูแลทุกท่านได้ค่ะ คลินิกทันตกรรม Dentalspace นะคะ ตั้งอยู่ในโครงการอุบลสแควร์นะคะ หาไม่ยากเลยค่ะ อยู่หน้าวงเวียนน้ำพุนะคะ มีที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่จอดนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เรามีช่องทางติดต่อหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Facebook Line นะคะ สามารถติดต่อทางช่องทางไหนก็ได้เลยค่ะ มีน้องๆแอดมินที่น่ารักนะคะ ยินดีตอบคำถามทุกท่านค่ะ ค่ะ เราเชื่อว่าการที่ทุกท่านมีสุขภาพช่องปากที่ดี จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้ Dentalspace ดูแลสุขภาพช่องปากของท่านนะคะ